แน่ใจว่าเขาหายไปหรือว่าเพราะเป็นเพราะเราไม่ได้เข้าไปดูมันเลยไม่เด้งขึ้นมาให้เราเห็น คือมันไม่ขึ้นหน้าฟีดให้เราเห็นว่างั้นเถอะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาได้ขึ้นไลฟ์ไหมวันนี้ได้มาขึ้นไลฟ์แล้วก็บอกว่าเออไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาเป็นเดือนอ๋อแสดงว่าเขาหายไปเองไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพราะเราไม่ติดตามก็เลยไม่กดเข้าไปดูก็เลยไม่ไม่มีขึ้นหน้าฟีดไม่ใช่นะอ่าแต่วันนี้ออกมาพูดคือคืออ่าจับใจความได้มีความหมายมากก็คืออ่าไม่ยุ่งกับสี่กอไม่พูดถึงสี่กออ่าไม่มันทำให้สบายใจแล้วนึกถึงอ่าอะไรกรรมกรรมเวรเวรเฮ้ยมาแปลกนะอารมณ์ไหนไม่ทราบนะแต่ถ้าฟังดีๆแล้วนะ เรามาแปลความหมายตรงนั้นว่าเขาพูดถึงใครคือก่อนที่เราจะไปฟังเท่าที่แซนฟังก็คือเอ่อ เรื่องที่ถอยออกมันมีอะไรหลายอย่างที่ถอยออก แล้ววันนี้มันเป็นการที่มาตัดสินใจแบบ ให้เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยว่าจะไม่เข้าไปพูดถึงไปยุ่งไปอะไรเกี่ยวกับบ้านสี่กอเพราะแซนเชื่อว่าสาเหตุที่ทนายทนายเอ่อทนายกอไก่ ทนายแก้วน้ำดื่มนะมีประเด็นกับผู้หญิงน้องคนหนึ่งที่เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตจนทนายคนนี้ตอนนี้ได้ลาออกจากการเป็นทนายไปแล้วสัมมาอาชีพก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินแล้วทุกคนไม่มีตั๋วทนายแล้วนะอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับผู้ความรู้เรื่องกฎหมายอะไรก็ได้แต่ นั่นแหละไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะประวัติของคุณเสียไปแล้วนะอ่าแซนเชื่อว่าการตัดสินใจที่จะมักไม่เข้ามายุ่งเรื่องวุ่นวายเรื่องอะไรที่สี่กอเรื่องกฎหมายเรื่องอ่าเขาเรียกคดีอะไรเนี่ยนะคือทนายคนนี้เอาเรื่องที่ทนายคนอื่นๆโดนมาเป็นบทเรียนถ้าขืนยังอยู่สี่กอขืนยังยั่วยุทำกับคนที่เขาอ่า ไม่ไปไม่ได้ไปทำอะไรคุณเหมือนตัวคุณไปกลั่นแกล้งเขาอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะเจอดีเหมือนทนายหลายๆคนคือการตัดสินใจออกไปครั้งนี้น่าจะเป็นทนายหลายๆคนที่มีส่วนเช่นทนายกอไก่แก้วน้ำนะ ที่โดน สาวแบบนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็มีทนายคนหนึ่งที่เราจำได้ว่าโดนถอนใบอนุญาตใช่ไหมโดน ตัดรายชื่อออกจาก อะไรนะสภาทนายความอ่ะที่บางคนก็บอกว่าทนายที่ใส่เสื้อสีชมพูอะไรประมาณเนี้ยนะคือเรื่องเกี่ยวกับทนาย มันคือถ้าพูดไปอ่ะคนที่โดนแล้วเป็นข่าวเนี่ย คือตัวทนายคนเนี้ยหัวปลาไหลหรือทนายหัวไม่มีผมน่ะ เป็นพฤติกรรมของมันเลยขืนมันยังอยู่หาเรื่องอยู่ที่สี่กอมันจะโดนเหมือนทนายคนใดคนหนึ่งแน่นอนจริงนะวันนี้แซนก็เพิ่งชัดเจนนะว่าอ่าปกติจะมีแต่สายน้ำหรือสองผัวเมียสวนยางเนี่ยอ่าเขาจะพูดถึงพฤติกรรมของทนายคนนี้เวลาเห็นสาวสวยๆอวบๆอึมๆอ่า อ่าอะไรอ่ะขาขาวๆอย่างเงี้ยนะทำตาหวานนู่นนี่นั่นเราไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วเราไม่เคยเห็นตัวตนใช่ไหมอ่าแต่เราได้ยินอย่างนี้ประจำอย่างเช่นอ่าตีหม้อเออได้เงินมาก็ไปตีหม้อหมดเอออันนี้ก็คือเราได้ยินเยอะนะหลายคนด้วยหลายคนพูดนะแต่เราไม่เห็นกับตาไงวันนี้เรามาเห็นทนายคนนี้พูดถึงอ่าทนายกอไก่แก้วเนี่ยนะกอไก่แก้วน้ำเนี่ยนะบอกว่ามันยากนะเออก็เห็นใจมันยากนะถ้าเจอสาวๆอวบๆคือตัวเองมีอ่ามีความ มีมีเอ่อมีความชอบในแนวแบบเนี้ยมันก็จะมองไม่ไม่มีอะไรที่ผิดแปลกอะไรกับทนายกอไก่แก้วน้ำเนี่ยนะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นมันเนี่ยนะถ้าเป็นทนายหัวล้านเนี่ยถ้าเป็นมันเนี่ยนะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้กว่าทนายกอไก่แก้วน้ำด้วยซ้ำไปอ่าอาจจะเกินเลยอะไรด้วยซ้ำไปมันบอกก็คือนี่แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องอ่าแบบ คือมันมันมองเป็นเรื่องธรรมดากับผู้ชายกับเห็นสาวสวยๆอะไรประมาณเนี้ยนะแล้วยิ่งใกล้ชิดอะไรเงี้ยนะยิ่งเป็นใกล้ชิดในแบบฉบับพ่อสนิทกับกับกับทนายคนนี้ด้วยอะไรแล้วทนายคนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีชื่อเสียงอยู่ในอยู่ใน โทรทัศน์หรือในอะไรประมาณเนี้ยนะก็เลย เกิดเรื่องราวแบบนี้คือมองมองมองถึงไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้ผู้ชายเป็นทนายแล้วไป จับโน่นจับนี่สาวที่ไปใกล้ชิดด้วยอะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนว่ามันเคยเจอมาแล้วแล้วมันก็เป็นพฤติกรรมของมันด้วยเนี่ยเท่าที่แซนฟังเนี่ยนะมันไม่เห็นแปลกแล้วมันบอกว่าถ้าเป็นมันเนี่ยโหอาจจะเยอะกว่าทนายกอไก่โอ้นี่เห็นไหมคือความชัดเจนออกมาเลยนะตอนนั้นที่หลายคนบอกตีหม้อบ้างละเออเมาอ่าไปอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะปากไป เขาหลิวหลิวสาวอ่ะเนี่ยนะ แซนก็ฟังฟังมาเนี่ยแต่ชื่อเสียงโอ้หลายคนพูดถึงเลยนะคือผู้ชายคนนี้นอกจากหัวไม่มีผมแล้วน่ะอ่าสิ่งที่เต็มหัวก็คืองูก็หัวงูเต็มหัวเลยและตลอดเวลาที่ทนายคนนี้ก้าวเข้ามาที่สี่ก่อก้าวแรกแซนก็เห็นละเพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่พวกเรารอคอยว่าใครจะเป็นอ่าอะไรนะเจ้าชายหรืออะไรขี่ม้าขาวมาช่วยลุงตอนนั้นคือทุกคนถ้าติดตามก็จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นนะคือผู้ชายคนนี้ทนายคนนี้เข้ามาแบบมีศักดิ์ศรีมากนะแต่พอหลังๆมาแบบ โอ้โหดูไม่จืดเลยนะวันนี้มาประกาศว่าจะออกไปจริงๆเนี่ยนะก็คืออ่าไม่เหลือศักดิ์ศรีอะไรเลยทุกคนอ่าที่ที่แซนมองไปอีกทางหนึ่งก็คือเหลือแต่อ่ามาน่ะผมไม่มีหัวไม่มีผมอยู่แล้วแต่กลับไปเนี่ย มันไป บ่งบอกให้เห็นถึงหัวหัวเนี่ยงูเต็มหัวเลยแล้วก็ออกไปแบบเสียศักดิ์ศรีมากแซนคิดว่าผู้ชายคนนี้ย้อนกลับไปดูพฤติกรรมตัวเองก็คงละอายใจอยู่เหมือนกันเพราะมาพูดวันนี้ในทำนองประมาณนั้นก็ตลอดเวลาเนี่ยนะจะจะอ่าจะยังไงปากร้ายปากอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ ผู้ชายคนนี้รู้ดูเหมือนเซนซิทีฟมากก็คือเรื่องของครอบครัวเรื่องของเมีย นะเมียนอกใจเมียมีชู้หรือ เมียทำตัวเหินห่างผัว เมียไม่ดีกับผัวอะไรเนี่ยนางผู้ชายคนนี้จะรู้สึกเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อจะตำหนิ จะตำหนิผู้หญิงคนนั้นมากๆว่าเอ่อไม่สวมเขาให้ผัวไม่อะไรเงี้ยนะอ้าวแซนก็มารู้วันนี้อีกนั่นแหละนะก็คือรู้ว่าผู้ชายคนนี้อ่า ตอนที่ถ้าใครจำได้เรื่องของอ่าสาวจันนะสาวจันที่พูดถึงมาเล่าว่าชีวิตตอนเป็นสาวยังไงยังไงไอ้ผู้ชายคนนี้มันเอามาทำคอนเทนต์หลายคอนเทนต์มากเลยว่าผู้หญิงกาลกินีผู้หญิง นอกใจผัวผู้หญิงที่ผัวมีอยู่แล้วยังอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าใครจำได้คือผู้ชายคนนี้จะรังเกียจที่ผู้หญิงนอกใจผู้ชายหรือผู้หญิง คบชู้สู่ชายอะไรประมาณนี้นะคือทนายคนนี้จะรังเกียจตรงนี้คือตลอดเวลา คือมันทำคอนเทนต์อะไรมันก็จะบอกถึงตัวตนว่าคือมันไม่ชอบ คนแบบนี้มันผิดศีลธรรมมันผิดอะไรก็ว่าไปนะเซนจะเห็นหลายครั้งเวลามันขึ้นไลฟ์เนี่ยนะ มันบ่งบอกถึงการร้องไห้แล้วก็มีข่าวว่า ทะเลาะกับเมียอะไรคือเซนซิทีฟเรื่องเรื่องหญิงชายแบบนี้นะคะถ้าผู้หญิงนอกใจนิดนึงก็จะเป็นจะตายแต่ถ้าตัวเองไปมี เขาเรียกไปซื้อกินกับผู้หญิงอื่นเป็นเรื่องธรรมดามากอันนี้ก็